นี้ไม่แขน
ไม่แล้วสรุปว่าตรงข้างในไม่สักพอแล้วพอแล้ว
ไม่มีไม่มี แขนซ้ายแขนเดียว
เออโอ้เสือนะครับโอ้งามเว้ย
สิงโต
เสือหรือมังกร
สิงโต
อ้าว <laughs> เอาสิงโตปะเนี่ยเอาแล้วตายอีกข้างหนึ่งไปไหน
สิงโต มันหันหน้าฝั่งนี้นี่ตาอย่างนี้
อ๋อ
เนี่ยตา
ต้องมองไกลๆเนาะเออ ฟันหลอด้วย
อืม
ฟันหลอเปล่า
นิดนึง
เออหมอเป็นเขี้ยวนี่มา
เคี้ยวกระดูกเยอะ
อ๋อเขี้ยวกระดูกเยอะ <laughs> เอออย่าบอกนึกว่าจะสักทั้งตัวเว้ย
ไม่ได้เดี๋ยว
เอาแค่นี้วะเนาะ อืม
พ่อด่า
เออแค่นี้ว่าล่ะคุณครูก็ว่าอยู่คุณครูก็กลัวจะสักเยอะอยู่
ได้ครับได้ครับ
ครูว่าจะโอ้ยอย่าให้สักลายเด้อว่ะ
คุณครูบอกให้สักเลย
คุณครูบอกไม่อยากให้สักเลยนะ ไม่ไปอยากเขา เขาจะมาคู่กันนะครับ แต่คนรับจบก็
ไอ้นี่จะไปสักอะไรไม่รู้คิ้วยักษ์คิ้วสักคิ้วสักจอนสักจอนตรงเนี้ยจอนยักษ์อะ
เอาถามจริง เอาเลย
ไม่ใช่พี่
นะครับ
โอ้ยไปสักจอน
ส่วนมากผู้หญิงแบบว่าสวยๆนี่ทักมาเต็มหมดนะครับ
ใครครับ
ส่วนมากคนทักมาหาตะวันฉายส่วนมากตะวันฉายจะให้ยอดไอคิวรับจบ
ก็คิวรับจบครับเพราะผมอาจจะไม่ทันได้ตอบเพราะว่าบางทีซ้อมมวยเยอะแต่นี่จะผมไม่ตอบก็ให้น้องตอบแทนครับน้องรับจบ
น้องตอบ รับจบเออ
รับจบว่า
โอ้ไม่เล็กนะครับ
ก็ เด็กเด็กคนไหนที่เป็นเด็กย่อยคิวคือเป็น เอฟ ซี ของหมดฮะ
เออ
แต่คิวรับจบหมด
เออเชื่ออยู่เชื่ออยู่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ แล้วได้ข่าวว่าเคยเคยโรงเรียนลำเดียวกันด้วย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเราไม่เราไม่เคยไม่เคย
เคยเคยแบบว่าวันทูกันด้วย
ไม่เคยซ้ำกันไม่เคยซ้ำกัน
ไม่
เคยมั้ง
คนละสเปค
เออล่ะ
คนละสเปค คนละสเปค
เออ
ตรงข้ามกันหมด อันนี้เขาชอบแบบบ้านๆเมื่อก่อน
เออ แต่ตะวันฉาย
ผมผมแบบแรงๆไงแต่ตอนนี้เจอมาเจอมาเจอของแรงแล้วชอบไปเนี่ย
ใหญ่ๆใหญ่ๆ เออ
อ่า
เออตะวันรอยสักเนาะกำลังสวยกำลังสวยต้องเพิ่มสีไหมกัน
แม่ผมชอบงานขาวดำ
ขาวดำแบบนี้เนาะ
สีกลัวเบื่อก็เลยชอบขาวดำยังไม่เสร็จฮะ
อืม เอ้ยแต่ข้างๆก็มีอีกเนาะพูดถึงเนาะ
ไหน
ไอ้ฝั่งโน้นมีเนาะพี่ก็ลืมอ๋ออ๋อมีสองเอาแค่นี้พอเนาะกำลังสวยพอดีเอาละ
นี่พี่หลองนี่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  นี่ อ่านี่เมาเนี่ยไปเกาเนี่ยหลุดเนี่ยเมา
ไม่ เมาเกา
จำได้อันนี้เน่า
เน่าอันนี้เน่า
กินเบียร์กินเหล้า
ครับตาหลุดข้างหนึ่ง
ผมจำได้อยู่
เออ แล้วตอนกันเป็นเด็ก เขาบอกว่าไอ้ตอนทำตอนกันเป็นเด็กกันร้องไห้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำสัมภาษณ์สัมภาษณ์ผมมาสัมภาษณ์ผมก็ได้
ตอนเด็กเนาะว่าเป็นไรเนาะวันนั้นเนาะเออ
อ่าได้ได้ได้สัมภาษณ์สัมภาษณ์กัน
ครับโอเคกันน้องรักเดี๋ยวคุยครับผม
ครับ